สวัสดีจ้าพี่น้องท่านผู้ชม มื้อนี้มาพบกับช่องยายไพศรีแชนแนลคือเก่าเหมือนเดิมเนาะจ้า มื้อนี้ยายไพศรีก็ได้นำข้อมูลแนวทางเลขเด็ดมาให้พี่น้องชมพี่น้องพิจารณาเป็นแนวทางงวดประจำวันที่ 1 มีนาคมเนาะจ้าพี่น้องจ้า ก่อนสิไปรับชมรับฟังยายไพศรีก็ฝากกดติดตามกดถูกใจยายไพศรีนำเด้อจ้าพี่น้อง แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเนาะจ้าเนาะ ยามยายไพศรีลงคลิปใหม่ๆ หรือว่าอัปเดตคลิปใหม่ๆ พี่น้องก็สิบ่ได้พลาดเบิ่งพลาดชมแนวทางเนาะจ้า พี่น้องมักอาจารย์ใด ชื่นชอบอาจารย์ใด หรือว่าจะคอมเมนต์เข้ามาคุยมาทักทายกับยายไพศรีก็คอมเมนต์มาใต้คลิปข้างล่างได้เนาะจ้า เสียงเปลี่ยนแน่จ้าพี่น้องจ้า เป็นหวัดเนาะจ้า ก็ขอโทษขออภัยหลายๆ เสียงจะแหบๆ แน่เนาะจ้าพี่น้อง เป็นหวัดเนาะ ไปเบิ่งข้อมูลแนวทางอาจารย์ท่านแรกกันเลยเนาะจ้า แนวทางอาจารย์ท่านนี้เพิ่นบอกว่าไปต่อสองตัวล่างว่าซั่นจ้า จากแนวทางของแอดเจนเนาะจ้า ผู้ใดติดตามแนวทางแอดเจนสองตัวล่างอยู่นี่ แคปหน้าจอเป็นแนวทางชุดนี้เลยเนาะจ้า งวดที่แล้วเพิ่นเข้า 57 เนาะจ้า จากแนวทางแอดเจนว่าซั่นจ้า เพิ่นว่างวดนี้ตามต่อเลยจ้า เพิ่นว่า 68 69 66 65 78 79 76 และ 75 ว่าซั่นจ้า จากแนวทางสองตัวล่างแอดเจนว่าซั่นจ้า เพิ่นว่าผู้ใดติดตามผลงานแอดเจนอยู่แคปหน้าจอเป็นแนวทางได้เลยเนาะจ้าพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เพิ่นบอกว่าคนเมืองนักรบว่าซั่นจ้าพี่น้องจ้า หาล็อตไว้เด้อว่าซั่น คนเมืองนักรบเพิ่นว่าเนาะ 378 ว่าซั่นจ้า 32 ตัวกันก็คือ 368 และ 369 ว่าซั่น จากแนวทางคนเมืองนักรบว่าซั่นเนาะจ้าพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางของตัวเดียวว่าซั่นจ้า จากแนวทางของแอดฟ้าใหม่เนาะจ้าพี่น้องจ้า เพิ่นบอกว่าตัวเดียวแล่น 8 ว่าซั่นเนาะจ้าพี่น้อง เพิ่นก็ให้มา 80 81 และ 82 ว่าซั่นจ้า เพิ่นว่า โอ้ย ตันดังดีคักเนาะจ้าพี่น้อง ไปเบิ่งแนวทางอาจารย์ท่านต่อไปเลยเนาะจ้า อันนี้บนล่างว่าซั่นจ้า จากแนวทางแอดนางฟ้าว่าซั่นเนาะจ้าพี่น้อง เพิ่นให้มาก็มี 08 09 00 28 29 20 38 39 และ 30 ว่าซั่น จากแนวทางคู่โต๊ดบนล่างของแอดนางฟ้าเนาะจ้าพี่น้องจ้า ผู้ใดติดตามผลงานแอดนางฟ้าแคปหน้าจอเป็นแนวทางได้เลยเนาะจ้าเนาะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้แนวทางเว็บคนรักงูว่าซั่นจ้า งวดที่แล้วใบสีเขียวหลุดเนาะจ้าพี่น้องจ้า บ่เข้าเนาะจ้า หลุดงวดที่แล้ว 17 กุมภาหลุด ตามต่อ 1 มีนาเลยเนาะจ้า 03 06 09 43 49 36 39 และ 69 ว่าซั่นจ้า จากแนวทางเว็บคนรักงูชุดใบสีเขียวเนาะจ้าพี่น้อง ผู้ใดติดตามผลงานชุดนี้แคปหน้าจอเป็นแนวทางได้เลยเนาะจ้า ต่อไปเลยจ้า คนปีขานว่าซั่น เลขแล่นขั้นเทิงว่าซั่นเนาะจ้า เพิ่นว่า เลขวิ่งข้างเทิงตัวเดียว สองตัวงวดที่แล้ว 9 กับ 2 มาตัวใดตัวหนึ่ง เข้า 9 เนาะจ้ะ งวดที่ 17 งวดแล้วบ่เคยหลุดเนาะจ้ะพี่น้อง มาตามต่องวดที่ 18 จ้ะ เพิ่นว่า 7 กับ 5 มาตัวใดตัวหนึ่งว่าซั่นจ้ะพี่น้องจ้า ติดตามผลงานเพิ่นได้เนาะจ้ะ จากแนวทางวิ่งข้างเทิงคนปีขาน มาเบิ่งว่างวดที่ 18 จะหลุดหรือจะไปต่อเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้แนวทางเพิ่นบอกว่าล่างขั้นเทพของแอดปูว่าซั่นจ้าพี่น้องจ้า สองตัวมาหนึ่งตัวเนาะจ้า งวดที่แล้ว 4 กับ 5 มาหนึ่งตัว เข้า 5 เนาะจ้า ออก 57 งวดนี้ 6 กับ 7 มาตัวใดตัวหนึ่งล่างว่าซั่นเนาะจ้าพี่น้อง ผู้ใดติดตามแนวทางเลขแล่นล่างของแอดปูแคปหน้าจอเป็นแนวทางได้เลยเนาะจ้าพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้แนวทางของวิ่งบนว่าซั่นจ้า เพิ่นว่าจากแนวทางของเพิ่นเนาะจ้า แล่นข้างเทิง 1 ว่าซั่นจ้าพี่น้อง งวดนี้ผู้ใดมีแนวทางดีก็จวดจาดฟาดบึ้มได้เลยเนาะจ้าเนาะ ต่อไปจ้า อันนี้เพิ่นบอกว่า แนวทางราชาดับล่างทุกหลักว่าซั่น งวดที่แล้วดับ 1 เอาอยู่เนาะจ้าพี่น้องจ้า ออก 57 งวดนี้ดับ 6 ล่างว่าซั่นจ้า ราชาดับทุกหลักล่างว่าซั่น ของแอดนั่นเนาะจ้า เบิ่งเลขดับแล้วมาเบิ่งเลขเด่นจ้า สองตัวมาหนึ่งตัว งวดที่แล้ว 6 กับ 7 มาตัวว่าซั่นพี่น้องจ้า เข้า 7 เนาะจ้า ออก 57 งวดนี้ 2 กับ 3 ว่าซั่นจ้าพี่น้อง มาตัวใดตัวหนึ่งว่าซั่นเนาะจ้าเนาะ 2 กับ 3 มาตัวใดตัวหนึ่ง กะพี่น้องมักตัวใดกะจวดจ้า แต่ว่าเลขดับยายไพศรีดับ 3 ล่างเนาะจ้าพี่น้องจ้า งวดนี้เนาะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เพิ่นบอกว่ามาหน่อยแต่ 100 เปอร์เซ็นต์ว่าซั่นจ้า เพิ่นว่าเนาะ งวดที่แล้วมาหน่อยแต่ 100 เปอร์เซ็นต์ ให้ 57 ว่าซั่นจ้าพี่น้องจ้า ออก 57 ตรงๆ ข้างล่างเนาะจ้า งวดนี้เพิ่นบอกว่ามาหน่อยแต่มาว่าซั่นจ้า เพิ่นว่าเพิ่นให้ 35 ว่าซั่นเนาะจ้าพี่น้อง 35 53 ว่าซั่น เพิ่นว่ากะพิจารณาเป็นแนวทางได้เลยเนาะจ้าพี่น้องเนาะ ใบสีชมพูบ่แม่นหมาน้อยเนาะจ้า มาน้อยแต่ 100 เปอร์เซ็นต์ว่าซั่นจ้า ของเพิ่น เพิ่นว่าเนาะจ้าพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางของเพิ่นงวดที่แล้ว ให้ 57 ตรงๆ เลยนะจ้าพี่น้อง ตามต่อจ้า งวดนี้เพิ่นให้มาจ้า เพิ่นบอกว่า 95 05 16 61 35 37 ว่าซั่นจ้า สามตัวก็ 935 305 แล้วก็ 361 ว่าซั่นจ้าพี่น้อง มักตัวใดก็จวดจาดฟาดบึ้มได้เลยเนาะจ้าเนาะ ต่อไปเลยจ้า แนวทางดับบนล่างของแอดลาเดนเนาะจ้าพี่น้องจ้า ดับบนว่าซั่น ดับ 4 ว่าซั่นจ้า เพิ่นว่าดับล่าง ดับ 3 ดับตัวเดียวกันกับแนวทางของยายไพศรีเลยเนาะจ้าพี่น้อง ดับล่าง 3 ว่าซั่นเนาะจ้า จากแนวทางดับบนล่างแอดลาเดน ผู้ใดติดตามหรือว่ามักผลงานเลขดับแอดลาเดน แคปหน้าจอเป็นแนวทางได้เลยจ้า ต่อไปเลยจ้า อันนี้เพิ่นบอกว่าแนวทางสองตัวเทิงของอาจารย์ชวโรจน์ว่าซั่นจ้า เพิ่นว่า 1 มีนาเนาะจ้าพี่น้องเนาะ สองตัวเทิงคือ 17 18 19 10 37 38 39 30 47 48 49 และ 40 พี่น้องจ้า เพิ่นตัวใดเด่นสุดก็คือดอกจันสามตัวเนาะจ้าพี่น้อง จากแนวทางสองตัวบนของอาจารย์ชวโรจน์ว่าซั่นเนาะจ้า ต่อไปเลยจ้า อันนี้เพิ่นบอกว่าหามาให้แน่เด้อว่าซั่น แต่ส่วนที่เป็นตัวลายมือเขียนยังบ่มาเนาะจ้า เอาแบบนี้ก่อนเจ้าเดียวกันลงเนาะจ้าพี่น้องนะ จากแนวทางของป้าม่วงว่าซั่นจ้าพี่น้อง งวดที่แล้ว 97 เนาะจ้าพี่น้องเนาะ งวดนี้ตามต่อจ้า เพิ่นให้มามี 508 805 277 ว่าซั่น สองตัวเพิ่นกะ 32 08 50 และ 77 จากแนวทางป้าม่วงเนาะจ้าพี่น้องจ้า ต่อไปเลยจ้า อันนี้แนวทางคนโคราชว่าซั่นจ้า เพิ่นว่าแล่นหน่วย 10 เทิงคนโคราช งวดที่แล้วเข้า 9 เนาะจ้าพี่น้องจ้า เข้าหลัก 10 ว่าซั่น งวดนี้ตามต่อจ้า 7890 ว่าซั่นจ้า มาตัวใดตัวหนึ่ง หรือว่ามาสองตัว บ่มา 10 กะมาหน่วยข้างเทิงว่าซั่น จากแนวทางคนโคราชเนาะจ้าพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้แนวทางของนายสมาร์ทว่าซั่นจ้า คนเหนือมังกรว่าซั่นจ้า 1 มีนา 65 เนาะจ้าพี่น้อง สองตัวเทิง 31 41 61 และ 81 สองตัวล่าง 83 03 27 และ 29 ผู้ใดติดตามหรือว่ามักผลงานของนายสมาร์ท แคปหน้าจอเป็นแนวทางได้เลยเนาะจ้าพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้คนไทบ้านของแท้แน่นอนว่าซั่นจ้า ยายไพศรีก็ลงให้เบิ่งเนาะจ้า งวดที่แล้วให้ 57 และ 79 ว่าซั่น เข้าโตข้างล่างค่ะ ออกตรงๆ แต่ข้างเทิงออกตัวกลับเนาะจ้าพี่น้อง ตามต่อจ้า งวดนี้เพิ่นให้มา 639 739 สองตัวเพิ่นกะ 39 36 69 35 และ 83 จากแนวทางคนไทบ้านของแท้ว่าซั่นจ้า เพิ่นว่าเนาะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้ไอ้ไข่ให้โชคว่าซั่นจ้า เพิ่นขอมาเนาะจ้าพี่น้องจ้า ไอ้ไข่ให้โชคท้ายสองตัวว่าซั่น 35 กับ 38 เนาะจ้า งวดนี้เนาะ แล้วก็สามตัว 639 แล้วก็ 39 36 และ 69 1 มีนางวดที่แล้ว 597 ตรงๆ เลยเนาะจ้าพี่น้องเนาะ แล้วก็ 97 และ 57 ว่าซั่น จากแนวทางไอ้ไข่ให้โชค ผู้ใดรอแคปหน้าจอ จวดจาดฟาดบึ้มได้เลยเนาะจ้าเนาะ เฮามาปิดท้ายด้วยเลขดังวัดป่าจ้าพี่น้องจ้า ข้างบน 30 60 73 53 ข้างล่าง 80 85 86 และ 87 จากแนวทางเลขดังวัดป่าว่าซั่นเนาะจ้าพี่น้องเนาะ ท้ายคลิปนี้ยายไพศรีก็ขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องเนาะจ้า ที่ได้เข้ามารับชมรับฟัง ก็ขอให้สุขภาพแข็งแรง เฮงๆ รวยๆ สุผู้สุคนเนาะจ้า คันยายไพศรีอ่านตัวเลขผิดก็ขอโทษขออภัยพ่อแม่พี่น้องหลายๆ เนาะจ้า ขออภัยหลายๆ จ้าพี่น้อง เสียงแหบเป็นหวัดตันคัดจมูกเนาะจ้าพี่น้องเนาะ ก็ขอโทษขออภัยหลายๆ ยายไพศรีก็ขอขอบคุณทุกสำนักทุกอาจารย์เนาะจ้า ที่ได้แบ่งปันข้อมูลแนวทางให้ยายไพศรีมาให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งได้ชมเป็นแนวทางเนาะจ้า ขอบคุณหลายๆ เด้อจ้า สวัสดีจ้า